ก็สามเกลอเวอร์แพน วันนี้ให้ผมพูดตั้งแต่ต้นยันจบเลยไหม วิธีการใช้อันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์วิธีการใช้ในรูปแบบของบริษัทที่ลดต้นทุนคือใช้เวอร์แพน นะผมแบ่งเป็น3กลุ่มแล้วกันง่ายๆกลุ่มปุ๋ยหรือการบำรุงหนึ่งส่วนยารา1ส่วนยาแมลง1ส่วนส่วนยารากับยาแมลงผมจะไม่พูดถึงเพราะเราใช้กันอยู่แล้วผมจะพูดเฉพาะชุดคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรที่ใช้ตลอดทั้งฤดูกาลนะครับเริ่มต้นจาก ตัดผลผลิตเลยเราก็จะใช้ชุดคู่หูเนี่ย ในการฉีดราดโคนเพื่อไปล้างสารทั้งหลายหรือไปกระตุ้นหมวกรากปรับค่า pH นะครับแล้วก็ตามด้วยหญิงเกษตรเพื่อจะ กระตุ้นหมวกรากใหม่ให้ใบมันมานะครับพอหลังจากใบมาแล้วเนี่ยหรือต้นที่ยังป่วยอยู่สามารถทำซ้ำได้ 2-3 ครั้งนะครับต้นที่ป่วยที่โทรมหรือทำสารหนักหรือแปลงของใครที่ทำ ปล่อยให้เขาเช่า เพื่อจะทำเนี่ยพวกนี้ก็ทำสารค่อนข้างหนักอาจจะต้องลงดิน 2-3 ครั้งนะครับเพื่อจะให้มันรัดใบอ่อนขึ้นมามีการแตกยอดใหม่หลังจากนั้นก็ใช้หญิงเกษตร ผมบอกขั้นตอนข้ามไปเลยว่าหญิงเกษตรใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย เต็มที่เลยใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับทุก 21 วันหรือ 3 อาทิตย์อย่างต่อเนื่องครับจนกว่าที่เราจะเริ่มเตรียม ทำดอกในส่วนชุดคู่หูเนี่ยหลังจากที่ใบมาได้แล้วเนี่ยเราก็ฉีดพ่นนะครับในอัตราส่วน 1 ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับหรือใครใช้200 ก็จะได้ 5 ถังนะครับก็ฉีดพ่น ทั้งหมดนะ ในทรงพุ่มด้วยนอกทรงพุ่มด้วยนะครับใต้ท้องกิ่งคือช่วงแรกๆอยากให้ฉีดค่อนข้างละเอียดนิดนึงครับเพื่อจะกระตุ้นทุกรูปแบบให้มัน กลับฟื้นขึ้นมาอันนี้เป็นคลิปของพี่ขีนะครับที่บ้านท่าโสมซึ่งแปลงเนี้ยเป็นแปลงที่ผมและพี่หนิวนะครับที่บ้านท่าโสมเนี่ยดูแล อย่าง เขาเรียกว่าอะไรใกล้ชิดที่สุดนะครับเนื่องจากเขา ไม่มีประสบการณ์ในการทำสวนเลยนะครับแล้วก็ใช้มาตั้งแต่ช่วงฟื้นต้นทำใบนั่นแหละนะครับแล้วก็สะสมอาหารด้วยไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยอันนี้ผมการันตีว่าไม่ใช่สิมีเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังมีบางช่วงที่ใช้เพราะว่าคนที่เขาทำสวนให้เนี่ย อายุค่อนข้างเยอะแล้วทำสวนมานานมากแล้วนะครับแล้วครอบครัวเขาทำสวนมานานมากแล้วพี่ขีมารับช่วงต่อเป็นมรดกนะครับก็เลย ไม่ได้มีความรู้ก็ไป เถียงสู้คนทำสวนเดิมไม่ได้ซึ่งเรากับพี่หนิวก็ลงพื้นที่ไปเนี่ย ไปให้เขาใช้ โดยที่ตัดทุกอย่างออกทั้งหมดนะครับในการบำรุง ยาลายาแมลงคงไว้ แล้วก็มีเวอร์แพนที่เราใช้รวมถึงหญิงเกษตร ในช่วงทำใบก็ฉีดทุก 10-15 วันนะครับผมให้ดูแมลงเป็นหลักถ้ามีแมลงก็ฉีด พร้อมกันไปเลยจะได้ไม่เสียเวลาแต่ถ้ามันไม่ได้มีอะไรก็ฉีดตามรอบไปครับทุก10วัน10วันจนกระทั่งก่อนจะทำดอกซึ่งแปลงนี้นะครับไม่ทำสาร ไม่ใช่824ไม่ใช่052อันนี้ผมยืนยันนะไม่ใช้อะโทนิกนะครับไม่ใช้สารจับใบ ทั้ง5ตัวนี้ไม่ใช้แน่นอนครับผมการันตีได้เลยว่าแล้วทุกส่วนที่ผมพาไปถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้จะไม่ใช้พวกนี้เลย แล้วมันผ่าน ประสบการณ์แบบนี้มาได้ไงซึ่งผมเองเนี่ยลงพื้นที่ในพื้นที่จันทร์ระยองตราดนะครับภาคใต้ก็ไป ภาคอีสานก็ไปภาคเหนือก็ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์จาก พี่ๆทั้งหลายนะครับที่ให้ข้อมูลมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ชาวสวนทุกท่านเนี่ยเป็นครูเป็นอาจารย์ผมทั้งหมด ผมก็เอา ประสบการณ์พวกนี้มาแบ่งปันกับสวนอื่นๆด้วยนะครับว่าใช้แล้วเป็นยังไงแล้วก็เก็บข้อมูลเก็บรายละเอียดข้อมูลมาค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผมอยู่ใน YouTube ของผมนะโฆษณานิดนึงนายหนูเพื่อนเกษตรอินทรีย์อาจจะ ไม่อันนี้เขาไม่ได้ปล่อยเสียงอาจจะตามเข้าไปดูได้นะครับซึ่งตรงนี้ พอทำใบสะสมอาหารมาเสร็จ ช่วงที่ ทำโศก ปีนี้ผมมองเห็นแล้วว่าสภาพอากาศมันจะคล้ายเหมือนปีที่แล้วผมเลยเอาสูตรที่ศรีสะเกษและอุบลมาใช้ โดยการไม่กวาดโคน ไม่กักน้ำนาน ให้น้ำอ่อยไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้รากมันเสียครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเราจะกวาดโคนออกเพื่อลดความชื้นซึ่งปีนี้ความชื้นมันตกอยู่แล้วพอไปกวาดโคนกักน้ำ3 วันเองรากมันก็เสียแล้วพอเติมน้ำเข้าไป ใบใหม่รากใหม่ก็จะเปิดมันก็เลยเป็นแขนงไม่งั้นก็แดง แล้วทุกคนก็บอกว่าฉันไม่ได้ดอกแต่ทำไมสวนนี้ได้ก่อนเลยนะครับจริงๆมีอีกสวนหนึ่งซึ่ง คลิปของบริษัทมีคือของอาแสวงลองไปดูได้ครับอันนั้นน่ะ ดอกมาทั้งฝนตกเลย เพราะว่าผมรู้แล้วว่า ฝนมันจะตกก็เลยให้ช่วงที่เราเตรียมความพร้อมอีกแปลงหนึ่งก็ไม่ได้ทำสาร ไม่ใช่ ไม่ได้ใช้824ก่อน แล้วก็ได้ดอกเนี่ยก็ช่วงฝนตก นี้ผมจะเล่าถึงช่วงที่ทำใบมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น2ใบหรือ3ใบก็ดีผมไม่ได้นับอย่างนั้นผมนับว่าใบเก่า กับใบที่มีอยู่นะปัจจุบันเตรียมทำดอกเนี่ยมันสมบูรณ์ดี ถ้าทุกคนเห็นคลิปผมว่าผมจะชอบไปดัดใบ ใบมันจะนุ่มใบมันจะเหนียวบนใบก็สะอาดหลังใบก็เป็นสีน้ำตาลทองนะครับถ้าใครดูคลิปผมจะเห็นแบบนี้ตลอดเลยเพื่อเราจะรีเช็คว่าเนี่ยคือต้นที่สมบูรณ์บางคนบอกว่าใบของฉันสมบูรณ์ใบของฉันดีเขียวดำแต่พลิกดูด้านล่าง มันไม่มีความสะอาดเลย เส้นกลางใบก็ตกค้างสีดำเลยมีราด้วยพอจับมันก็แตกกรอบพวกนี้คือใบเก่าครับ มันสามารถหมดอายุเมื่อไหร่ก็ได้ ยิ่งเราเติมอาหารยิ่งมากยิ่งเกินโดสมันก็จะยิ่งหมดอายุไวซึ่ง พอเรารีเช็คแบบนี้ได้แล้วก็ให้สวน ทั้งสองส่วนที่ผมพูดถึงเนี่ย พอเราสะสมอาหารมาได้แล้วเนี่ย เราก็โชยน้ำไปเรื่อยๆครับเพราะว่าปีนี้มันร้อนแรงเนาะให้ความชื้นที่มันคงที่แล้วการให้น้ำผมเนี่ยจะให้ตั้งแต่9 โมงถึงเที่ยง หลังเที่ยงจะต้องไม่ให้ เดี๋ยวส่วนการให้น้ำเนี่ยมีเทคนิคเพื่อให้เพิ่มความชื้นเนี่ยเดี๋ยวคุยกันทีหลังนะครับเพราะว่าการให้น้ำเพื่อเพิ่มความชื้นนะ มีเทคนิคค่อนข้างเยอะมากมีหลายรูปแบบแล้วแต่ละพื้นที่ทีนี้ตอนที่ เตรียมความพร้อมเสร็จเนี่ย ตอนกักโศกก็ให้น้ำแค่5 นาที หรือไม่ให้เลยก็ได้ดูหน้าดินเป็นหลัก คือให้น้ำ โดยให้เลี้ยงความชื้นไม่ได้ให้น้ำเพื่อให้ต้นไม้กินน้ำมันจะไม่ พอ ระยะหนึ่งอากาศที่มันได้เนี่ยซึ่งผมเองเนี่ยจะมีกลุ่ม แล้วก็จะติดตามสภาพอากาศว่าเดี๋ยวช่วงนี้ฝนจะหยุดแล้วนะ 3-4 วันเนี่ยมันเป็นโอกาสทองเลยที่ต้นไม้จะออกดอกได้โดยไม่ต้องทำสาร เราจะรีเช็คกันอย่างเงี้ยในกลุ่มตลอดจะบอกสถานการณ์อากาศล่วงหน้า14 วันตลอดว่ามันเป็นยังไง เราไม่ทำณตอนนี้เพื่อให้ออกตอนนี้แต่เราทำณตอนนี้เพื่อให้ออกเมื่อ14 วันข้างหน้า ปัญหาทุกอย่างจะเกิดเมื่อ14 วันข้างหน้าแต่เราไปแก้สมมติว่าวันนี้มีปัญหาแล้ว เราต้องเช็คว่า14 วันที่แล้วเราทำอะไรมาบ้างนะครับไม่ใช่ว่า มันมีปัญหาก็ทุกอย่างเอามาใส่ตอนนี้มันไม่ทันเพราะฉะนั้นการเตรียมต้นของเวอร์แพนเนี่ยมันค่อนข้างสมบูรณ์พอเรากักโศกตาดอกออกมา เป็นแค่หัวสิวก็พอแล้วผมมั่นใจแล้วว่า ยังไงก็ได้ดอก ก็โชยน้ำไปเรื่อยๆครับ ไปดูของอาแหวงเนี่ยในน่าจะเป็นคลิปของผมนะไม่ใช่ของบริษัทตอนที่ไปถ่ายเนี่ยดอกมาเต็มหมดแล้ว แล้วฝนก็ตกด้วยวันที่ไปถ่าย นะครับ แล้วอาก็กลัวเนาะ87 ไร่ใช่ไหมพี่หมิว ประมาณเท่าไหร่ประมาณ87 ไร่ออกแบบเดียวกันทั้งป่าเลย แต่ก็ยังกลัวว่ากลัวดอกไม่เสมอก็เลยพ่นสารไป ประมาณ 15% หรือไม่ถึงดีเนี่ยแหละโฉบไปอย่างนั้นแหละ ก็เลยทำให้ทุกต้นออกมาพร้อมกันเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลย นะครับเดี๋ยวในคลิปของบริษัทนี้ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย การกระตุ้นตาดอกหรือเปิดตาดอกที่ทุกคนเรียกเนี่ย ผมเห็นแค่เป็นหัวสิวแล้วก็เป็นหัวขาวๆเองนะ พอเรามั่นใจแล้วเนี่ยว่ามันออกเป็นสองแถวเรียงเนี่ยมันชัวร์แล้วแต่ถ้ามันออกเป็นแถวเดียวอ่ะก็อาจจะ อดทนหน่อยรอให้เป็นเหยียดตีหนูสักระยะหนึ่งก็ โดยปกติ เราจะใช้2 เท่าเพื่อเปิดตาดอกนะในตัวสูตรเก่า ทีเนี้ย ท่านรองบอกว่าตัวนี้มันเข้มข้นมากนะหนูให้ระวังการใช้เกินโดสด้วย ผมก็เลยเปลี่ยนวิธีการเพราะว่าวิธีการเปิดตาดอกของผมมี2แบบคือใช้สูตร2เท่า ฉีดทุก7วันเพื่อเปิดตาดอกกับ อัตราปกติฉีดทุก4หรือ5วันครั้งประมาณ3ครั้งในการเปิดตาดอกนะครับมันมีเหตุผลตรงที่ว่าถ้าคุณทำใบมา2ใบ แต่ใบก็ไม่ดีด้วยอันนี้ผมจะไม่ให้เกินเลยเพราะว่าใบใหม่ ใบแก่จะเก่าใบเก่าจะร่วง ปัญหาก็คือพอมีดอกแล้วเนี่ยใบเก่ามันจะร่วงถ้าเกินโดสถ้าใบมันไม่สมบูรณ์ดีความชื้นไม่ดีทางอีสานเนี่ยหรือกับทางเหนือผมไม่ให้ทำเลยนะครับทีเนี้ยของอาแหวงด้วยแล้วก็ของ พี่ตะขีด้วยไม่ได้ใช้เกินโดสเลยใช้อัตราปกติฉีดทุก5วันครั้งตาดอกก็ออกมาพัฒนาตามปกติครับหลังจากนั้นพอเป็นเหยียดตีนหนู ถ้าอยากจะเร่งอีกนะครับคือซึ่ง ช่วงเหยียดตีนหนูกับไข่ปลาตาปูที่ตามมาที่หลังเนี่ยก็มีสูตรเพื่อจะให้มันทันกันอีกก็คือทีนี้เพิ่มโดสเลย เพราะมั่นใจแล้วชัวร์แล้วใบก็ดีแล้วเหนียวนุ่มแล้ว ก็เพิ่มโดสเลยครั้งเดียวครับทีเนี้ย มันจะยังไม่เห็นนะตอนนี้ว่ามันทันกันหรือไม่ทันกันมันจะไปทันกันดอกบานพอดี ช่วงดอกบานเริ่มจะเห็นแล้วว่า มันจะเป็นรุ่นเดียวกัน อันนี้ผมมีคลิปของ อาแสวงกับพี่ตะขีเนี่ย ตลอดตอนนี้ ทุกคนมี3คลิปแล้วรวมถึงของบริษัทก็เป็นประมาณ4คลิปเราจะถ่ายกันตลอดอันนี้ก็เพิ่งไปถ่ายกันมาก่อน วันที่2ครับก่อนที่ไปเกาหลีอันนี้ถ่ายวันที่2นะครับก็ตอนนี้ ใบผมอยากให้เห็นว่าใบที่มันกลางเนี่ยพอเรา เป็นลักษณะที่ ผมชอบทำใบพร้อมดอกผมลืมบอกไป พอใบพร้อมดอกปุ๊บ พอเห็นใบกลางเราก็กระตุ้นตาดอกด้วยเนี่ยมันก็เร่งใบให้แก่ด้วย มันมหัศจรรย์มากเลยอาจารย์คือ ผมไปเห็นบาง คนเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้าผมคนผู้ชายอ่ะเขาชวนผมไปดู ว่าใบเขาอะพอมันกลางแล้วมันแก่เร็วแบบไหน
ผมเหรอ
ไม่ใช่ คน ที่ใส่แว่นอ่ะที่อยู่ในคลิปอ่ะก่อนหน้านี้
อ๋อ
เขาอยากให้ผมไปดูสวนเขา
ครับ
เขาก็จับผมขึ้นรถไปดูสวนเขาแล้วก็บอกมันดียังไง ใบมันกลางคือช่วงการเร่งใบแก่ส่วนใหญ่ผมจะรอให้เป็นฝักดาบกำลังจะกลางพอเราฉีดไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ครับที่เห็นนะแบบนี้ มันกลางเลยฉีดไปทีเดียวกลางเลยแล้วสังเกตดีๆในใบที่ยังไม่กลางดีนะครับมันเป็นรอนเหมือนกล้ามท้องอ่ะอยู่บนใบ เนี่ยลูกก็เต็มต้นเลยอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวจะมีคลิปท้ายๆก่อนจะจบครับมันเป็นต้น3 ปี 8 เดือนอันนั้นใบกลางแล้ว ใบเพแล้วด้วยและลูกก็ยังเต็มต้นอยู่เลยนะครับจะสังเกตว่าส่วนเนี้ยผมจะพยายามให้ไว้หญ้าเห็นไหมจะไม่กวาดโคนด้วยเพราะว่าเราต้องการเก็บความชื้นไว้ ถ้าความชื้นดีแก้ไขสถานการณ์ได้หมดครับถ้าความชื้นไม่ดี จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงอ่ะใบก็ไม่อยากได้ ดอกก็จะเอาอย่างเงี้ยนะก็มันเป็น จริงๆ เวอร์แพนมันใช้ง่ายอ่ะถ้าเข้าใจว่าเวอร์แพนคืออะไรไคโตซานคืออะไร ในช่วงที่เราพัฒนาดอกครับเราจะใช้เวอร์แพนสูตรอัตราปกติเนี่ยฉีดใต้ท้องกิ่งฉีดที่ดอกดอกบานฉีดได้ด้วยมีกี่รุ่นฉีดแบบเดียวกันหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นดอกรุ่นไหนฉีดแบบเดียวกันหมดคือฉีดที่ดอกใต้ท้องกิ่งและลำต้นอย่าลืมฉีดลำต้นด้วยนะครับ ลำต้นเนี่ยปีนี้ต้องฉีดเพราะว่า พอสถานการณ์หนาวจัดร้อนจัดเนี่ย บางสวน 11 โมงใบหลับแล้ว มันจะดึงพลังงานจากลำต้นไปใช้ครับ ไม่งั้นใบเก่าพี่จะทิ้ง เราจำเป็นต้องฉีดลำต้นปีนี้จำเป็นมากๆฉีดลำต้นทีเนี้ย พอลำต้นเราเห็นว่ามันสะสมเนี่ยลำต้นมันจะแตกขยายเป็นร่องเลยเป็นร่องน้ำตาลแดงอันเนี้ยก็ค่อนข้างสบายใจในเปาะหนึ่งแล้วก็ล่าสุดผมส่งรูปไป ให้ทีมงานไม่รู้ได้เอารูปขึ้นหรือเปล่าก็ โดนฝนมา2 วันโทรมาถามผมว่า หนูโดนฝน2 วันทำยังไงดีลูกประมาณขนาดนี้แล้วก็มีหางแย้ด้วยผมบอกโดนฝน2 วันตอนกี่โมง ก็บอกว่าตอนเช้ารอบหนึ่งตอนค่ำรอบหนึ่งผมก็เลยเดาว่า วันนี้แปลว่ามันสดชื่นมากสิ ก็บอกใช่ ปัญหาก็คือ บางสวนกำลังอะไรนะ หางแย้อ่อน ก็กำลังถอยน้ำดอกบานกำลังถอยน้ำหรือบางคนไม่กล้าให้น้ำด้วยซ้ำไปพอฝนตกตอนบ่าย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยบางคนก็ฝนตกตอนตี 5อย่างเงี้ยแล้วเช้ามาเป็นวันที่จะต้องเข้าน้ำของตัวเองก็ไม่เข้าเพราะคิดว่าฝนตกเมื่อคืนไปแล้ว ความชื้นมันหายมาตั้งแต่8 โมงถึงเที่ยงเนี่ย และร้อนจัดแล้วฝนตกตอนบ่าย เวอร์แพนก็เอาไม่รอดเหมือนกันเทคนิคง่ายๆครับฝนตั้งเข้ามาตอนบ่าย วันเนี้ยสมมุติวันนี้เลยฝนตั้งเขามาแล้วตอนบ่าย 2ตกแน่ๆโดนแน่ๆผมบอกทีมงานเลยทุกคนในกลุ่มผมก็พยายามบอกว่าให้น้ำอย่างน้อย5 นาทีครับ มันจะไม่สำลักน้ำแล้วถ้าไว้หญ้าเนี่ยพอฝนตกมันจะไม่ระอุความร้อนขึ้นมา ขั้วมันจะไม่แย้มครับมันจะไม่หลุดแต่บางส่วนที่หลุดเนี่ย บางส่วนที่หลุดเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ฝนก็มีส่วนหรือ แต่ผมจะรีเช็คอีกว่าดอกที่ร่วงใหม่ๆเนี่ย เอามาให้ดูหน่อยมาเหมือนพี่เขาดูว่าข้างในมันมีเชื้อไหมมันดำไหมถ้ามันยัง ใสอยู่เป็นปกติ ผมก็จะเดาว่าพี่ยังไม่ได้แตะ ไอ้ที่ร่วงยังไม่ได้แตะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะทีมงานผมจะ ให้รายละเอียดค่อนข้างดีครับคือเราควรจะแตะควรจะทำอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ณตอนนี้เนี่ยช่วงที่เลี้ยงใบแก่เนี่ยอันนี้เลยเนี่ยอันเนี้ยใบกลางแล้วก็ไม่ได้ร่วง นะครับ ใบกลางไม่ได้ร่วงเลยแล้วก็ใบเนี่ยจะเริ่มเป็นรอนซึ่ง มันแปลกมากเลยซึ่งตัวเนี้ยมันแปลกกว่า ผลิตภัณฑ์หลายตัวที่เราเคยเจอเรารู้สึกว่ามันเท่แล้วก็ ทำให้ผลผลิตเนี่ยอยู่ได้แล้วก็ง่ายครับแต่ผมเข้าใจทุกคนเป็นกังวล นะครับ ทีนี้ผมจะสนับสนุนกับที่พี่แหม่มพูดอีกอย่างหนึ่ง เมื่อวานซืน ผมลงเครื่องมาแล้วลูกค้าก็โทรมา ใบก็ร่วงลูกก็ร่วง ใช้เวอร์แพนตลอดเลยยอดสั่งดีมากเลย เขาใช้2 เท่ามาตั้งแต่เปิดตาดอกจนวันนี้ครับ ลูกประมาณขนาดนี้แล้ว แปลว่าเขาใช้เวอร์แพนสูตร2 เท่าเนี่ย มาทั้งหมด8 ครั้งแล้ว ปัญหาก็คือถ้ามันเข้มข้นมากครับผมเลยให้เขาเช็คเลยว่าตอนนี้กลางใบก็เหลือง ขั้วใบก็เล็กปลายใบก็บิด รากก็ขดดำด้วยเอามือไปเขี่ยรากเนี่ยรากเสียไปเลย แล้วก็โทรวิดีโอคอลคุยกันสรุปว่าเป็นตามที่ผมพูดจริงๆอันเนี้ย ผมเลยอยากสนับสนุนว่าพอมาใช้เข้มข้น มันตรงกันข้ามจริงๆมันเสียไปเลยเพราะนั้น สูตรใหม่ตัวพัฒนาใหม่ผมไม่ได้ใช้เท่าครึ่งไม่ได้ใช้2 เท่าในการเลี้ยงใบแก่นะครับแล้วการที่ใช้2 เท่ามันมีผลแบบนี้จริงๆก็เลยอยากจะบอกว่าตอนนี้เราลดต้นทุนได้ค่อนข้างเยอะได้ง่ายขึ้นเพียงแต่ขอให้มั่นใจ ขออีกส่วนนึงครับพอดีไม่มีรูปในนี้ไม่ได้มีวิดีโอในนี้เป็นส่วน100 ไร่ ซึ่งเขาปล่อยให้เช่า แล้วเขาใส่แคลเซียมโบรอนโดยไม่ได้บอกเรา แต่ผมไปดูสวนเนี่ยบ่อยอาทิตย์หนึ่งประมาณ ครั้งเดือนละประมาณ 3-4 ครั้งผมไปเห็นผมดูใบผมก็รู้แล้วว่าไม่ได้ใช้เวอร์แพนจริงๆไม่ได้ใช้เวอร์แพนอย่างเดียว เพราะว่ามันมีคราบเขียวๆอยู่ใต้ท้องใบกับกิ่งด้วยผมเดาว่าเป็นแคลเซียมโบรอนของยี่ห้อหนึ่ง ผมบอกว่าพี่เอ๋ผมถามจริงใช้ตัวอื่นร่วมด้วยไหมเขาบอกเขาใส่แคลเซียมโบรอน บอกเอาแล้วผมไม่ให้ใส่ ทำไมถึงไม่ให้ใส่เพราะว่าตัวนี้มันเข้มข้นจริงๆถ้ามันไม่ดีพอผมไม่ใส่เวอร์แพนไม่ดีเหรอซองครึ่งถูกไหม ใส่ซองครึ่งมันก็ยังไม่ดีเพราะว่าต้นเขาโทรมมากครับเพราะว่าเขาปล่อยให้เช่า รากก็ยังไม่ดีต้นก็ยังไม่ฟื้นอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้เกินโดส มันเป็นผลตรงข้ามจริงๆครับแต่เราค่อยๆทำได้ทำถี่ๆได้ค่อยๆทำได้แล้วก็อยากให้ปีนี้เข้าใจสถานการณ์ว่าความชื้นมันตกจริงๆผมมีเครื่องวัดความชื้น7ยี่ห้อครับ ผมซื้อมา7ยี่ห้อเลย ผมอยากดูว่าอันไหนมันตรงปรากฏว่ามันก็ใกล้เคียงกันนะ บางอันก็โดดบ้างอะไรบ้างแต่มันไม่ตรงกับใบทุเรียนเราที่เราเห็น ความชื้นดีมากเลยแล้วทำไมใบ ตกใบห้อยใบเหลือยมา ตรงนี้ผมก็เลยไม่เชื่อละ ผมดูที่ใบเป็นหลักถ้าความชื้นดีใบมันต้องตั้งใช่ไหมสู้แดดรับแดดใบห้อยตั้งแต่ 11 โมงแต่ความชื้นดีหมายความว่าไงเป็นไปไม่ได้แปลว่าความชื้นที่เขาส่งมาอาจจะตื่นเช้ามา 8 โมงแล้วส่งความชื้นมาให้เรา แล้วช่วงบ่ายเราไม่ได้เช็ค ช่วงบ่ายมันร้อนแรงมากครับปีนี้เราไม่ไหวจริงๆเพราะฉะนั้นการที่ทำให้มีความชื้นมากๆแล้วก็ทำให้เวอร์แพน ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ทำให้มันเกิดประโยชน์แล้วก็มีผลเสียที่น้อยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น นพิตำนะครับทางภาคใต้หรือแปลงที่อยู่ในหุบเขาอย่างเช่นอุตรดิตถ์พิษณุโลกพวกนี้เขาใช้เกินก็ไม่มีปัญหาเพราะความชื้นก็ดี ผมชอบ พูดให้กับสมาชิกฟังง่ายๆว่าเหมือนก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งตอนนี้พอความชื้นมันตก เหมือนก๋วยเตี๋ยวชามขลุกขลิก แทนที่เราจะใส่น้ำปลาไปช้อนเดียวแล้วมันไม่เค็มมันเค็มมากเลย แทนที่เราจะใส่น้ำตาลไปช้อนเดียวมันไม่หวานมันหวานมากเลย เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนี้ครับแปลว่าพอความชื้นมันตก ไอเราใส่เท่าเดิมกลายเป็นเข้มข้นมากกว่าเดิมก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เช็คใบของเราว่าใบเราสดชื่นแบบไหนยังไงถ้าใบดีมันต้องเหนียวนุ่ม นะครับแล้วมันจะแก้ไขสถานการณ์ได้ง่ายเนี่ยต้นนี้3 ปี 8 เดือนเนี่ยใบกลางแล้วเห็นไหมจริงๆใบรุ่นนี้ต้องร่วงแล้วนะ ลูกประมาณนี้ต้องร่วงแล้ว อันนี้ใบกลางทั้งหมดเลยครับ3 ปี 8 เดือนอันนี้ถ่ายวันที่2 มีนา ระหว่างนี้ใครสอบถามอะไรสอบถามแทรกผมเข้ามาได้เลยนะ อันนี้ของพี่ขีอันนี้อัปเดตล่าสุดครับ วันที่ 2เนาะก่อนที่จะไป เที่ยวเกาหลีกัน นะครับคือ จริงๆแล้วเขาไม่ได้เป็นรุ่นเดียวนะ แต่เราเร่งให้เป็นรุ่นเดียวแล้วก็แต่งให้เป็นรุ่นเดียวได้อันนี้เทคนิคพิเศษซึ่งผมว่า อาจจะไม่มีใครทำคือ ตอนที่มันเป็นดอก เราแต่งแขนงปกติก็ไม่แต่งกันแต่ผมแต่ง อย่าทำตามนะถ้ายังไม่รู้ข้อมูลแต่งเพื่อให้มันหยุดชะงักครับ สักอีก 2-3 วันเราก็ประโคมอัดเต็มที่เลยมันก็จะกลายเป็นเนี่ยรุ่นเหมือนจะเป็นรุ่นเดียวกันได้ด้วย แต่บางคนบอกเฮ้ยแต่งตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวดอกมันจะเสียมันจะฝ่อก็ถูกครับคือแต่งแล้วไม่บำรุงต่อมันก็ฝ่อได้อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งผมจะใช้กับแต่ละส่วนไม่เหมือนกันนะเจอหน้างานแบบไหนใช้แบบนั้นแต่ปีนี้ผมฝากเรื่องความชื้นนิดนึงว่า การให้น้ำที่นาน ไม่ได้ให้น้ำที่เยอะนะครับให้น้ำที่นานขึ้น ช่วงความชื้นที่มีระยะนานขึ้นบางคน ตื่นมาตีสี่ตีห้าก็ให้น้ำเนี่ยก็ขยันก็ดีครับแต่ปีนี้ความชื้น มันหายไปตั้งแต่9 โมงแล้ว ผมก็เลยเริ่มให้น้ำ9 โมงถึงเที่ยงหลังเที่ยงให้หยุด อ้าวแล้วสวนใหญ่ทำยังไงเขาบอกสวนใหญ่100 ไร่ผมก็บอก ให้เว้นล็อกครับเหมือนตารางหมากฮอสน่ะให้เว้นล็อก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 แปลว่าความชื้นมันจะอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเลยแต่พรุ่งนี้ต้องมาให้ ยกตัวอย่างเนาะ เขาให้1 3 5 7 9ครับ แล้ววันพรุ่งนี้ให้2 4 6 8ความชื้นจะอยู่ในสวนมากขึ้นครับ อันนี้ผมได้ ประสบการณ์จากศรีสะเกษ เพราะศรีสะเกษทำแบบนี้แล้วมันผ่าน แต่ปีนี้ศรีสะเกษทำแบบนี้ ก็เหมือนจะไม่ผ่านเพราะมันร้อนจัดแต่สวนที่ผ่านคือเขาไว้หญ้า แล้วก็ปลูกระยะชิดครับ ความชื้นมันอยู่นาน อุตรดิตถ์มีอีกเทคนิคหนึ่ง <laughs> อุตรดิตถ์เขาใช้ไหปลาร้าที่กินเสร็จแล้วอะเติมน้ำแล้วก็ไปไว้โคนต้น หมายความว่าปีนี้ความชื้นดีจริงๆอุตรดิตถ์อีกแปลงหนึ่งก็คือ ไม่มีน้ำเลยครับเขาอยู่ในหุบเขาความชื้นเขาดีเขาเหมาะสมตอนนี้ลูกเท่านี้แล้ว และติดต้นหนึ่งก็60-70 ลูกด้วยไม่มีน้ำแล้วไม่มีระบบน้ำเลย ก็หมายความว่า หลายๆคนที่เป็นอาจารย์สอนผมเขาบอกว่าทุเรียนชอบชื้นไม่ชอบแฉะ เราคงความชื้นให้ได้มันจะประสบความสำเร็จได้ง่ายในระหว่างนี้มีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยวผมจะใช้เวลานานเพราะว่าอันนี้พูดแบบรวบรัดนิดนึงถ้าใครอยากได้ข้อมูลรายละเอียดนะครับก็เข้าไปดูคลิปผมได้ในช่อง YouTube นายหนูเพื่อนเกษตรอินทรีย์หรือเพจ Facebook นายหนูเพื่อนเกษตรอินทรีย์แล้วก็ตัวจริงแต่จริงที่เขาสัมภาษณ์กับทางบริษัทก็มีในช่อง World Class Innovation นะครับครับผม ครับ ก็ใช้อัตราปกติครับ200ก็ใส่2ช้อนใหญ่ ใช่ใช้แค่นี้ครับ ก็ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ไหม อันนี้สอบถามเฉยๆว่าแต่ละรุ่นจะใช้แบบไหนยังไง ครับ ไม่ว่าเป็นดอกรุ่นไหนผมใช้แบบนี้หมดเลย ผมไม่จำเลยว่าดอกรุ่นไหนขอให้มันมีดอก ใช่ใช่ครับ ครับ แล้วครับ ว่า
รากเน่าใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
รากเน่าตอนนี้เหรอจะใช้ตอนนี้ใช่ไหมเอาลูกป่ะครับ
ลูกติดอยู่
ฟื้นต้นก็จะฟื้น ลูกก็จะเอาด้วย
น้ำพันลิตรยังไงบอกเขาสิ
น้ำพันคืออย่างนี้ การฟื้นต้นเนี่ยอย่างที่วิทยากรบอกมันต้องเริ่มไปที่ pH ก่อน ถ้าเราฉีดลงดินหมวกรากเปิดใบมาโอเคไหมอ่ะ ใบมานะ ลูกติดไม่ติดอีกเรื่องนะแต่ใบมาแน่นอนแต่ต้นจะไม่ตาย แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ร่วงทั้งหมดครับที่ใบมา เดี๋ยว ถ้าใบมันไม่น้อยเกินไปนะใบเก่ามันไม่ได้ทิ้งเลยเนี่ย มันติดลูกได้ผมเชื่อว่าติดลูกได้และหลายก่อนที่จะใช้เวอร์แพน สูตรพัฒนาใหม่ผมก็เจอกรณีแบบนี้อย่างเช่นของพี่หนิวไม่ต้องใครเลยของพี่หนิวเนี่ย ต้น จะมีใครแย่กว่าส่วนนี้อีกไหม <laughs> คือเขาตัดไปทำโต๊ะทำเตียงแล้วคือมันเน่ารอบด้านเลย ก็ไปฟื้นต้นแล้วก็เอาดอกด้วย แต่เราต้องใจเย็นๆไม่สามารถที่จะไปกระตุ้น รากทีเดียวได้ทั้งหมดเพราะต้องการลูกด้วยแต่ถ้าไม่เอาลูกเลยอ่ะ ถ้าทำใจเลย ใส่ ไคโตซานส่วนใหญ่ นะครับเพิ่มไปอีกเท่าตัวเวอร์แพนผมไม่ได้เพิ่มด้วย ตอนนี้ผมกลัวเวอร์แพนเพิ่มมากอาจารย์
ทำไมครับ
เพราะว่ารากมันถึงขนาดตีปมได้เลยนะ ใช่รากมันขดได้เลยรากมันเสียได้เลยครับยิ่งรากอ่อนๆใหม่ๆกำลังใบปีอ่อนๆเงี้ยแล้วไปฉีดลงดินอ่ะ ปลายใบออกมาใหม่มันบิดเลยครับ ถ้าปลายใบบิดรากก็ต้องบิดด้วยอ่ะ ถ้าปลายใบไหม้รากก็ไหม้ด้วยอ่ะ ทีเนี้ยไคโตซานมันปรับค่า pH ยับยั้งเชื้อราใช่ไหมกระตุ้นหมวกรากนี่คือประเด็นสำคัญร่วมกับยาเชื้อราหรือตัวเนี้ยที่ก็เอาไปใช้เลยนะครับก็ อย่าหวังผลแล้วกันแต่ผมคิดว่าได้บ้างแหละ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างเก่งนะเก่งกว่าตัวเก่าเยอะอะมหัศจรรย์จริงๆมันแปลกมากครับก็ใช้ร่วมกับยาเชื้อราแค่นี้
เมื่ อกี้พี่หนูบอกว่ามันเท่นะ
มันเท่ผมรู้สึกมันเท่มากอ่ะผมยืนแอคเลยอาจารย์อยู่ในสวนเนี่ยแบบ มันมีความสุขจังเลยเนี่ย
จะมาแอคอะไรในเวลานี้ไปแอคในสวนนู่นนะครับผม
<laughs> มีใครถามเพิ่มอีกไหมครับ ครับพี่ตี
เต๋ว่าไงครับพี่เต๋
อ๋อ อ๋อ อ่า ตัวหญิงเกษตรเนี่ย ผมบอกอย่างนี้เนาะ ตัวหญิงเกษตรมีสวน ที่ใช้หญิงเกษตรอย่างเดียวทั้งปีก็มี ใช้16เสมอทั้งปีก็มี15 5 20ตลอดทั้งปีก็มี ในส่วนที่ผมดูแลนะ วิธีการใช้เหมือนกันเลยก็คือช่วงทำใบสะสมอาหารน่ะเขา ถ้าต้นไม่เกิน9ปีนะโดยเฉลี่ยก่อนนะ เอาประมาณต้นไม่เกิน9ปีก่อนนะ เขาจะใช้อยู่ที่ประมาณต้นละกิโลถึงกิโลครึ่งในช่วงสะสมอาหาร พอช่วงมีดอกเขาจะใช้อยู่ประมาณ 4-6 ขีด ยาวเลยครับ จนกว่าลูกมันจะเท่า ประมาณกิโลกิโลครึ่งอ่ะตอนที่มันสร้างเนื้อ อันนี้ก็กลับมาใช้เต็มที่อีกทีหนึ่งใช้เหมือนกันเลย ระยะเวลาก็อยู่ที่โดยปกติ3อาทิตย์ต่อครั้งครับ ตอนมีดอกก็2อาทิตย์ต่อครั้ง ตอนมีผล2อาทิตย์ต่อครั้ง ก็ไล่กันมามีความถี่มากขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็มีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ก็ใช้ง่ายแบบนี้ครับ
ถูกต้องครับ
เรื่องของ แรงนะ เราเจออยู่แล้ว เจออยู่แล้วไหมครับ?